โนดหน้าจุดนำโชคชนกับข้าวเทพฤทธิ์จิตพัฒนาโนดหน้าจุดนำโชคชนกับข้าวเทพฤทธิ์ ที่สนามสังนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบกับคู่นี้มีการชิงแชมเปี้ยนครับ และก็เดิมพันกันแพงมีเสื้อซ่ามารถด้วยนะครับเสื้อซ่ามาเสื้อซ่ามารถกับขณะนี้อยู่ในช่วงของการนำเงินเดิมพันทางซ่องไหว มานับกับมากองร่วม ควายใดจะแพ้ควายใดชนะนะครับก็อีกสักครู่มีคำตอบนะครับรวมแล้วช่องควายก็นับเป็นล้านบาททีเดียวกับนับหลายๆเที่ยว หลายหลายล้านเอง ครับก็อีกสักครู่กับอีกสักครู่มีคำตอบครับว่าว่าคู่นี้กับ ควายดำหรือควายแดงกับเราเรียกดำแดงอะไรกันกับดำกับแดง ครับยังอยู่ในระหว่างกันนะเพิ่นนับทองกองบริมเทิมใหญ่โตมากมายเท่าตั้มกับอลังการกับ
อ่านี่คือแชมเปี้ยน
กับควายแชมเปี้ยนกับ กับ
ต้องจะไม่กันก็ว่าได้
กับโนดนาจุดนำโชคกับ
มาได้มาของคนคนคนอ่าตัวกันมาคน
แชมเปี้ยนกับแชมเปี้ยนกับ แชมเปี้ยนกับโนดนาจุดนำโชคกับ
พ่อพ่อพ่อคนที่เลยตอนนี้ที่เรา พ่อเราตอนนี้พ่อเราพ่อไปทำอะไร
นี่ คนก้าวมาเกินกับคนก้าวมาเกินนี่คือรูปร่างหน้าตาของควายแชมเปี้ยนกับควายแชมเปี้ยน
คนไหนได้มือไปเลย
อีกสักครู่มีคำตอบครับ
เล่ไปฟัง เล่ไปฟัง ไอ้ไปก็พ่อลองเล่ไปฟัง
อีกสักครู่กูชนกับ
ในหน้าจุดดังโจยังเปี้ยนเข้าไปในน้ำจุดเจอ
ครับ ควายดำก็ก็มั่นใจว่าจะรักษาแชมป์ได้ครับ
พัฒนาก้องใน
กับนี่ ควายแชมเปี้ยนกับ ยอดนาคีคลาดทีเดียว สนามเทศบาลนครตรังนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนครับ
ติดตามไปเก้าลูกยอด พัฒนาเรือบายผู้ตา
กับผู้ท้าชิงข้าวอะไรกับ
เปลี่ยนเปลี่ยนเลยวันนี้ โยน่าจะนิ่งยอมไปเลยบายน่าจะนิ่งเรื่อยบาย
ข้าวเทพฤทธิ์จิตพัฒนาเรือไอบายนะครับ
มาน่าจะนิ่งน่าจะนิ่งบาย
เรือไอบายครับ
น่าจะนิ่งน่าจะนิ่งน่าจะเล่นเขาน่าจะต้อง
เราเรียกน้ำแดงอะไรกับน้ำกับแดงครับมาโดยความองอาจ
อันนี้เรื่องหน้าได้เขามาเล่นคนกองข้าววางลูกยอด
จะปาเป้ย น้ำลายย่อยกันฮะ
พิจารณาเลือบายผู้ตาดิ้งหมดเลย
แดงน้ำกับแดงน้ำกับคนในสนามจังหู้กับ เหมือนเปิดสายใกล้กล้องเลย
ต่อต้นกันหน้าเตะ
จังหู้เลย อีกสักครู่มีคำตอบกับอีกสักครู่มีคำตอบ
เก้าคนนะ
กับหน้าจุดกับหน้าจุด
ผู้ตาจริง
ผู้ถ่ายจริงกับนี่คือผู้ถ่ายจริงกับ เราเป็นแดงอะไรก็เป็นแดงในจอทีวีครับ นี่ราคาต่อรองเดิมนะครับ แดงเป็นต่อนะครับ แดงเป็นต่อครับ สนามเทศบาลนครตรังนะครับก็ก็ขอบคุณนิ่งนองวิดีโอนะครับที่เอื้อครัวภาพมากับนิ่งนองวิดีโอเป็นผู้สนับสนุนภาพชุดนี้มาทั้งหมดเลยครับ รวมโดยช่วยกันกับแต่งยิวแต่งโอ๊ตอยู่ชุดที่แปดกับผู้นี้ แต่งยิวแต่งโอ๊ตแปด สมศักดิ์ศรีกูเอกพิเศษประจำวันประจำรอบประจำเดือนกองสนามเทศบาลนครตรังนะครับ กรรมการตั้งปล่อยว่าอะไรครับ เราตัดมาที่ปล่อยว่าเลยครับเพื่อไม่ให้ความ จับชายครับนี่ขู่นี้ความมั่นครับ สัมผัสได้สนามเทศบาลนครตรังกับไปควายแดงอัดเข้าไปควายดำควายดำก็ ใส่เข้าไป ค่อนข้างจะใส่กันดูเดือดรุนแรงรวดเร็ว แล่ไม่ออกว่าคนเชียร์หรือกรรมการหรือว่าพี่เลี้ยงวัวควานวัวนี่ ไอ้ดำก็สู้โตถูกดอก ความมั่นถีสัมผัสได้กับสนามเทศบาลนครตรังกับโกยูกับโกยูรับรอง <laughs> รับรองพ้นกับรับรองพ้นนาน แต่ประกันคุณภาพว่าปนั้นกับไอ้บายก็ จ่ายประโยชน์ ได้รวดเร็วกับเจ็บปวดไอ้ดำก็โตไปไอ้ดำโตไปไอ้แดงโตว่านี่นี่ เสี้ยวเดียวกับ สู้ใจให้ใจความกับนี่นี่ไอ้แดงใจปลายยอด ไอ้ดำก็อัดเข้าไป นี่นี่ไม่ใช่คะแนนไม่ทันกับกรรมการกดคะแนนไม่ทันไอ้ดำอัดเข้าไป นี่ไอ้แดงตะวัดมาเลย นี่นี่ไอ้ดำกดไป นี่ ไอ้ดำจับได้ไอ้ดำจับได้แดงไม่ยอมไอ้แดงโตตลอดแดงโตตลอดปลายยอดมีปลายยอดมีปลายยอดมีไอ้ดำก็โตนี่ เล่นกันเจ็บๆกับเล่นกันเจ็บๆขุนนี่ส้มซักซี่ห้าดาวกับห้าดาวอยู่ในแต่งอยู่แต่งโอ๊ตชุดตีแปดชุดตีแปด นี่ไอ้แดงงัดเข้ามา ไอ้แดงงัดเข้ามา แค่ดีกับยูกับ ได้เสื้อสามารถได้เดิมพันนี่ได้จือเที่ยงต่างหากไอ้แดงแทงค่อนข้างจะ โคตรเยี่ยมทีเดียว นี่นี่ ไอ้ดำไปลังไอ้ดำไปลังไอ้แดงผมก็ใส่ ไม่กลัวกับไม่กลัว ผู้ถ่ายจริงกับควายแดงผู้ถ่ายจริง นี่ไอ้ดำอัดเข้ามา นี่ไอ้ดำแทงไอ้แดงแทงเข้าไปไอ้ดำโดน นี่ นี่ ดอนกับดอนไอ้ดำโตถูกดองเหมือนกัน นี่นี่อัดเข้าไปอัดเข้าไป นี่โนดหน้าจุดนำโชคจะนำโชคกับของได้หรือไม่สักถูกไม่คำตอบ ไอ้ดำวัดเข้ามา ไอ้แดงโตไป ไอ้แดงโตไปไอ้ดำต้องถอยก่อน ไอ้ดำมาไหมข้ามาไหม ไอ้แดงปลายยอดไปกับปลายยอด ครั้งที่แล้วต้องยิ้วครั้งที่นี่จะได้กี่ยิ้ว นี่นี่ นี่จับได้แล้วไอ้ดำจับได้แล้วครับ ดำจับได้แล้ว จับได้ พยายามจะดินในรุด นี่ จับสายจับคว้าควายดำกับควายดำ โนดหน้าจุดนำโชกจับลุดแล้วลุด พอลุดไอ้แดงก็ใส่กับปลายยอดวันนี้ใส่เยี่ยมที่เดียวไอ้ดำโดนก็เต็มเต็ม ต้องถอยก่อน นี่ ปลายยอดไอ้แดงนี่ สะเทือนเลือนหลันกันนั่นวงการดีเดียวกูนี่ แต่งอยู่แต่งโอ๊ตครับแต่งอยู่แต่งโอ๊ตชุดที่แปด มีผมมาเดิมจะเลยจะบรรยายท้ายภาพขอบคุณนิ่งนองวิดีโอนะครับสำหรับนุ่นภาพ เอามาผักไม่ดีบ้านนี่ <laughs> มันดีมันกันนี่ ผักสดอะไรแต่สดแบบแห้งเอง <laughs> สดแบบแห้งเอง สดแบบนี้แบบแห้งเองนี่แต่อยู่แต่โอ้จุดแปดมีแล้วหรือยัง ใช่ยังไม่มีซื้อกูนี้ไปกูเดียวก็คุมดุนแล้ว ชิงแชมเปี้ยนจังหวัดตรังกับนี่ไอ้ดำไปลัง ไปลัง ไอ้แดงผงเข้าไปยัดเข้าไป นี่ใส่เกียร์เกี่ยวเกียร์เจ็ดเข้าไปเลยนี่ เห็นเสื้ออะไรได้แล้วแดงว่าใส่เสื้ออะไรได้ดำแล้วแล้วกับแล้วแล้ว นี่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 แหลนกับแหลน แหลนหมายเดียวกับแดงกับไอ้ข้าวเทพฤทธิ์จิตพัฒนาดำเข้ามาไหม เข้ามาไหมแชมเปี้ยนกับดำแชมเปี้ยนตอนนี้เป็นรองลึกมากราคาแล้วพันรอยแล้วครับ นี่ ค่อนข้างจะไปแล้วครับไปแล้ว แพ้
ทุกสิ่งว่า
เบ็ดข้าแล้วกับแพ้เบ็ดเท็ดเบ็ดข้าแล้วข้าวเทพฤทธิ์จิตพัฒนากับข้าวเทพฤทธิ์จิตพัฒนากับนี่ควายชนะก็ควายชนะ
วันจับแล้วกับแต่กันเลย เทศบาลได้แก่ จังหวัดตรังก็ได้แก่ก้าวงามลูกยอด
นี่ต้องเป็นควายแดงเลย
เทปริจิตพัฒนาเรื่อยใบ
มันคนยังไม่ใช่ควายดำที่ดีใจอยู่
นายพุทธายาอำเภอตะเลียนกันกับ
ครับนี่ดีใจครับดีใจถ้าเป็นธรรมชาติกับหัวชนก็ต้องดีใจเป็นนี้ ไม่ดีใจเป็นนี้ดีใจเป็นเพื่อกับประตูห้ามเปิดครับ
รอให้พวกจังไปก่อน
ชมแท็กซี่ตัวต่อชนะนะครับตัวต่อชนะกับสนามเทศบาลนครตรังกับสนามเทศบาลนครตรัง ค่อนข้างจะ เหนื่อยเดียวกับกูนี่ได้เสื้อสามารถดับเสื้อสามารถตื่นตาตื่นตะลึงตื่นใจทีเดียว นกกับนกกูนี่ ครับได้เสื้อแล้ว จากเดียวก็ใส่เสื้อกลับบ้านนี่
ตัวต้นต้นก่อนนะดอกเป็นนั่นเลยต้น
ข้าวเทพริจิตพัฒนาว่าที่แล้วมาชนกับแทงยิ้วมันกันครับ
บทวายบายเป็นผู้ตาจริงจะได้เป็นแชมเปี้ยนกลางตรงสนามเป็นโคหรือว่าต้องจังหวัดตรังต่อไปแต่ในหน้าจุดตำรวจ
พูดทาจึงได้เป็นแชมเปี้ยนรุ่นกลางกับ ของจังหวัดตรังกับ แทนหน้าจุดนำโชกับแทนหน้าจุดนำโช
คงเกม และเพื่อทหารต้องก็จะต้อง
กับของเจ้าสมใจโลเตอร์ท่าพรกับเสื้อกับเสื้อซ่ามารถ
ต้องคงเกม
คนนั้นไม่ออกอันว่าเสื้อซ่ามารถคนนั้นออกอันว่าเสื้อซ่ามา <laughs> ลำบากกับคนนั้นคือไม่ออกอันเปลี่ยนนายจะเล่มันเป็นเจ้ลม นายจะเล่มันเป็นเจ้ลม นายพระเดิมมันเป็นนายเพ่ดิม
ลูกยอดเตปริ ก้าวงามลูก
ครับได้เสื้อสามารถกับได้เสื้อสามารถครับ
พัฒนา
นี่ตัวแพ้กับดีเหมือนกันกับตัวแพ้กับดีเหมือนกันแต่ว่ามันก็แพ้กับได้ที่สองกับวันนี้ได้ที่สอง
อ่าประตูไม่เกิดมารอแป๊บเดียว ไอ้นั่นมันหมาเพื่อน แต่เดี๋ยวก็ไปได้เลยก็จะโตได้ได้ เป็นคนตัดนี่เลย โดยไอ้ใบไม่ได้ ไอ้ใบจะเป็นแชมเปี้ยนกองจะนำถึงตัวเองต่อไป อ่าบาเพิ่มมากับตัวแล้วกับตัวเลยอ่าก็เชิญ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  เดี๋ยวเดี๋ยวต้นหนักเบี้ย หมอไปตามหมอเลย ต้องเบิ้ลมาก่อนตามเบิ้ลมาก่อน ตามเบิ้ลมาก่อน ต้องทำ ก็เชิญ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 ลงเลยก็เชิญ ก็จอต้องปงกเชิญ มารับเชิญแฟนก็จอต้องใจ ก็เชิญก็เชิญ ในที่จะยึดมารับเชื่อและรับตัว อ่าเนี่ยแต่ยึดรับตัวดีว่ากูวัดรับเชื่อ อ่านี่ก็เนี่ยยึดจะต้องโคไอ้ใบ เชื่อก็ต้องเป็นเชื่อได้กับไอ้ใบอีกครั้ง อ่าที่ก็มาตัวกูวัด อ่าเพื่อต้องไม่เป็นเชื่ออีกครั้งสมัครเป็นเพื่อนเหมือนกันคงไม่นั่นเป็นตัวนี่ อ่าได้ไปเลยได้ไปเลยได้ก็กัน ได้ก็กันได้ก็กันเพื่อจะได้ได้ อ่าก็ได้ก็ได้ที่ของนี้แต่ไอ้จุดที่คำประตูก็ได้พอสมควรแล้ว อ่ากูหัดขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยแจ้งให้เรียบร้อยตอนดุบันแจ้งให้เรียบร้อย แจ้งไว้ต่อได้ต่อได้